สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีลูกค้าทางช่องทาง YouTube และ Facebook ทุกท่านนะคะ วันนี้ทางเพจร้านชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะ มารีวิวนะคะ การจัดส่งแทรกเตอร์รุ่นนี้เลยนะคะ กับแทรกเตอร์รุ่นยันมา EF 393T ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ 39 แรงม้านะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ดันดินหน้านะคะ แล้วก็ตัดหญ้าใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะปลายทางนะคะอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนี่เองนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้า สั่งซื้อแล้วก็ให้จะส่งพรุ่งนี้เช้านะคะ รอรับได้เลยนะคะ กับยันมา39 แรงคันนี้นะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะร้านเราตั้งอยู่ที่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะโทรสอบถาม 0946022291 นะคะ คันนี้ราคาไม่แพงนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ดันดินหน้าแล้วก็ตัดหญ้าใหม่นะคะ สนใจแทรกเตอร์มือสองสภาพสวยเกรด A นะคะ โทร 0946022291 นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ